สวัสดีครับ พบกับลุงดวงอีกแล้ว วันนี้ อัดคลิปด่วน เพราะว่าวันนี้พ่อเอกแม่หน่อยได้ออกมา ขยายความได้มาชี้แจงว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้น ว่าที่มีเรื่องกับญาติเนี่ย เป็นเรื่องที่เรื่องทางหรือมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น วันนี้แม่หน่อยพ่อเอกเขาได้มาชี้แจงแล้วครับ เราอย่าไปหลงเชื่อในในใน เฟซบุ๊ก ของของคู่กรณีเขา มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เลย มันเกี่ยวอยู่กับที่นิสัยของคนคนนั้นเอง ลองมาฟังพ่อเอกแม่หน่อยเป็นบางช่วงบางตอน ขอขอบคุณขอบคุณคลิป จากช่องแม่หน่อยพ่อเอกด้วยนะครับ อ่ะ มาฟังกันดู
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ฟัง
วันนี้มาอยู่ร้อยเอ็ดครับ
ว่าเหตุมันเกิดจากอะไร
เมกะเชฟก็เห็นในหลายๆคอมเมนต์ครับมีคนคอมเมนต์มาต่างๆนานาครับ บางคนก็อาจสิบ่ทันเข้าใจครับ บางคนก็บ่ทันรู้ความข้อเท็จจริงแบบใดครับ จากเรื่องที่มีปัญหาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ที่จริงปัญหามันก็บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่หรอกครับ แต่ว่าคนที่มีปัญหาก็พยายามเอาเรื่องนี้มาเฮ็ดให้ เอฟ ซี เข้าใจผิด หลายคนคอมเมนต์มาว่าจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ เรื่องที่ก็คือมันคนละส่วนอยู่แล้วครับ เรื่องที่มีปัญหากันคือที่แรกนั่นเป็นเรื่องบ่ได้ใหญ่หยังหลายหรอกครับ เล็กๆน้อยๆครับ แค่จะเอาหนังมาฉายข้างบ้านบ่ให้ฉายซื่อๆผมบอกว่ามันย้านมันผิดเขตแค่นี้ แต่บ่คิดว่าสิเครียดขนาดนั้นครับ บัดนี้พอแต่เครียดก็มาลามเข้าเรื่องใหม่เรื่องที่เรื่องหยังบัดนี้ ทั้งที่เรื่องที่นี่ก็เคยชี้แจงไปแล้วรอบหนึ่งครับ ที่อยู่ฝั่งนี้มันเป็นฝั่งของผมอยู่แล้ว มันคนละส่วน ส่วนของเขาเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มันเป็นแนวตรงจากฝั่งจากไอ้ฝั่งต้นมะม่วงนะครับ
ฟังแทงน้ำ
ฝั่งไอ้น้ำโซลาร์เซลล์น่ะมันอยู่คนละฝั่งกันอยู่แล้ว ถ้าหันหน้าเข้าบ้านเนี่ย ถ้าหันหน้าเข้าบ้านนี่คือของผมจะอยู่ทางขวา อีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางซ้าย แล้วก็ที่ที่สร้างบ้านเนี่ยก็คือว่าเป็นที่ที่ได้ตกลงซื้อกันเรียบร้อยครับ เพราะว่าที่สองฝั่งนี่ผมมันผมมีพี่น้องสองคนเพิ่นให้คนละฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนั่นจะเป็นของอีกคนหนึ่งแต่ฝั่งนี้จั่งใดก็เป็นของผมอยู่แล้ว ตั้งแต่ตอนบ่ทันได้ซื้อขายก็ฝั่งนี้ก็ยังเป็นของผมอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ ก็คือถ้าถมให้มันครบตามพื้นที่ถมครบ
ที่ซื้อ
ตามที่ซื้อตามพื้นที่ที่ซื้อก็เฮ็ดเป็นเขตเท่านั้น
เอารังวัดมาวัดแล้วก็เฮ็ดโฉนดค่ะ
ก็แล้วครับ เพราะว่ามันบ่ได้มีหยัง แล้วที่เขามาโพสต์จั่งซั้นจั่งซี้แล้วมีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาคอมเมนต์เว้าว่าจั่งใดแบบ
ผิดกันเรื่องที่บ่เฮ็ดให้มันเรียบร้อย
ผิดกันเรื่องที่มันบ่ได้ผิดกันเรื่องที่เดะครับเรื่องที่ผิดกัน
มันบ่ได้ผิดกันเรื่องที่จ้ะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าบอกกันเรื่องบ่ให้เอาหนังมาฉายแล้วเขาก็เครียดเขาก็มาเผาป้ายแม่หน่อยก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
ก็แค่นั้น
แล้วบัดนี้ก็บ่คิดว่าเขาสิเครียดจนเอามีดมาฟันแม่หน่อยสิเอามีดมาฟันแม่หน่อยแม่หน่อยก็เลยไปแจ้งความมันเป็นเรื่องขึ้นมาค่ะ
บัดนี้มันมีอีกบางช่องครับไปลงว่าอันเป็นลักมาลัยลักหยังลักไม้อันนี้มันบ่เกี่ยว
มันบ่ มันบ่เกี่ยวดอกจ้ะมันบ่แม่นเรื่องนั้น
เรื่องไม้เรื่องลักเรื่องหยังนี่บ่ได้มาเกี่ยวกับอันนี้เลยครับ ผมเห็นอยู่ช่องหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์ว่า เรื่องไม้เรื่องขโมยมาลัยงัดบ้านงัดหยังโอ้ยอันนี้บ่เกี่ยวเลยครับตัวนี้คือบ่แม่นความจริงเลย
บ่แม่นเรื่องมาลัยแล้วก็บ่แม่นเรื่องไมค์แล้วก็บ่แม่นเรื่องที่จ้ะที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้คือ
มันบ่แม่นเรื่องที่นำครับ
คือเรื่องอย่างเดียวเรื่องเขามาเผาป้ายแล้วก็เขาสิเอามีดมาฟันแม่หน่อยอยู่ในบ้านจ้ะ
คืออันดับแรกจะเอาหนังมาฉายผมก็บอกว่าอย่าฉายหนังมันแม่นแนวบ่เรือนบ่ทันแล้วมันสิผิดเขตบัดนี้ผมก็ว่าแต่สิแล้วบัดนี้ก็ผมก็บ่คิดว่าสิเครียดปานใดเนาะผมก็แนมเบิ่งก็บ่เห็นท่าทางว่าสิเครียดบัดนี้ยามผมก็ออกไปงานสามทุ่มก็ประมาณสี่ทุ่มได้ยินแม่บ้านเพิ่นเฝ้าอยู่หั้นเพิ่นว่าจะเอาไฟมาจูดหม้องป้ายป้ายที่เขาเป็นรูปบ้านศรีสะเกษสร้างบ้านนั่นล่ะครับหน้าบ้านบัดนี้ผมก็แม่น้อยก็ไปแจ้งบันทึกประจำวันไว้บ่ได้ว่าสิเฮ็ดหยังดอกบันทึกประจำวันไว้ซื่อให้ตำรวจมาบอกว่าจะมาหาเฮ็ดแบบนี้มันบ่ดี
พวกคนคนนี้บอกบ่ได้ค่ะ
บัดนี้ก็เลยเครียดหรือจั่งใดก็บ่รู้ล่ะครับก็เลยมารอบสองมาโวยวายถือมีดถือหยังมา
นี่เลย
ฟังแล้วก็พอจะเข้าใจกันนะเนาะ เออ ดวงเด่นดวงเฮงก็พอจะเข้าใจแล้วตอนนี้ ว่าเรื่องทุกอย่างมันเกิดจากตรงที่ว่าพ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยไปห้าม คือไม่ให้เอาหนังภาพยนตร์มาฉายในบริเวณบ้านอุ๋งอิ๋งนั่น เพราะว่าบ้านยังสร้างไม่เสร็จ แต่บุคคลคนนั่นน่ะเป็นคนนิสัยก้าวร้าวและไม่ยอมคน บอกไม่ฟัง แม่หน่อยมาจุดเผาป้าย ป้ายรูปบ้านศรีสะเกษรับเหมาก่อสร้าง แม่หน่อยก็เลยไปแจ้งไปแจ้งบันทึกประจำวันลงบันทึกประจำวันไว้ ให้ไปตักเตือนอย่างที่พ่อเอกพ่อเอกแม่หน่อยบอก ไม่คิดว่าเขาจะโกรธขนาดนั้นถึงเอามีด เข้ามาในบุกเอามีดเข้ามา เพื่อจะทำร้าย แม่หน่อยแม่หน่อยก็เลยต้องไปแจ้งความอีกทีหนึ่งว่า เขาจะเข้ามาทำร้ายนี่คือเรื่องจริงที่แม่หน่อยพ่อเอก ได้ชี้แจงแถลงไข ผมขอขอบคุณคลิปจากช่อง พ่อแม่อุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ ไม่มีเจตนาที่จะละเมิดลิขสิทธิ์แต่ต้องการเอาบางส่วนมาให้ เอฟ ซี ช่องดวงเด่นดวงเฮงได้เข้าใจ ว่าเหตุการณ์มันเป็นเช่นไร เราก็ขอ ภาวนาให้เรื่องราวต่างๆที่เกิดกับครอบครัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี้ จงพบแต่ ทางที่ดี ให้มันคลี่คลายไปด้วยดี ต่างคนต่างอยู่ต่างคนทำมาหากินไป เราก็สบายใจไม่ใช่เกี่ยวเรื่องกับเรื่องที่อย่างที่เขาโพสต์อย่างที่ไอ้คู่กรณีโพสต์ว่าที่แบ่งให้ตรงนี้ตรงนี้นี้ตรงนั้นไม่ขายไม่ขายไม่ใช่พ่อเอกก็อธิบายให้เข้าใจแล้วคือพ่อแม่เขามีลูกแค่สองคนเขาแบ่งที่แบ่งทางให้กันคนละฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเรียบร้อยแล้ว ที่ที่ทำบ้านนั่นคือที่ของพ่อเอกคือได้สิทธิ์ในกองมรดกอยู่แล้วแต่แม่หน่อยพ่อเอกได้ทำการซื้อ เพื่อไม่ให้เป็นข้อครหาแก่พี่กับน้องเขา เออเขาก็คิดถูกนะ พ่อเอกแม่หน่อยเนี่ย เรื่องทุกทุกอย่างเกิดคือว่า เขาจะเอาหนังมาฉายแต่พ่อเอกแม่หน่อยไม่ให้ฉายไปขัดใจเขาแล้วเขาเป็นคนที่เอาใจใจตัวเองไม่ยอมคน โอ้คนอย่างงี้เนี่ยมาบ้านลุงดวงก็หน่อยไปไรโคราชนี่มา มาโคราชเด้อเนี่ย คนโคราชต้อนรับเลยยังไงถ้าจะเจอคนอย่างงี้นะ อืม <laughs> โอเคนะครับ ก็คงจะเข้าใจเนาะ เขา แจ้ง ถ้าอยากฟังรายละเอียดให้เต็มเต็มที่ก็ไปฟังที่ช่องพ่อเอกแม่หน่อย Official นะครับเด้อ เอาคลิปนี้ ลุงดวงก็ ขอจบแค่นี้ก่อนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอย่านอนคอยวาสนาตื่นทำมาหากินพร้อมไก่ขยันทำมาหากินเหมือนนกทำอะไรก็ช่างทำอาชีพอะไรทำงานอะไร จะทำอะไรก็ขอให้มีความอดทนอดกลั้น ขยัน หมั่นเพียรเหมือนงัวเหมือนควายนะจ๊ะ เจริญแน่นอน สบายใจแล้วสบายใจแล้ว <laughs> ขอให้เรื่องราวมันผ่านไปด้วยดีนะ สบายใจแล้วครับสวัสดีครับ